สวัสดีค่ะ ไซแอนวิทยาศาสตร์ รู้ไหมว่า เมื่อใส่เกลือลงไปในน้ำแล้วน้ำจะเย็นลงจริงหรือไม่ สวัสดีค่ะพี่หฤทัย
สวัสดีค่ะพี่สุดารัตน์
ค่ะ ใครๆก็รู้ว่าเวลาทำไอติมหวานเย็นนะคะ จะต้องใส่เกลือลงไปในถังน้ำแข็ง แต่น้อยคนนักจะรู้ว่าทำไมเราถึงต้องใส่เกลือลงไป
หลายคนเข้าใจผิดว่าเกลือละลายน้ำจะทำให้น้ำเย็นลง แต่ความจริงการเอาเกลือไปละลายในน้ำเปล่า ไม่ได้ทำให้น้ำเย็นลงเลย เพราะเกลืออย่างเดียวไม่สามารถดูดความร้อนจากน้ำเชื่อมหลอดในถังหวานเย็นให้แข็งตัวได้ค่ะ ต้องมีน้ำแข็งอยู่ด้วยจึงจะครบองค์ เพราะน้ำแข็งจะทำหน้าที่เป็นตัวดูดซับความร้อนจากน้ำเชื่อม จนมันค่อยๆกลายเป็นน้ำแข็งหวานเย็นชื่นใจค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สุดารัตน์
สวัสดีค่ะพี่กุลสตรี แต่ที่เราเติมเกลือลงไปในน้ำนั้น เพราะน้ำเกลือแข็งยากกว่าน้ำเปล่าไงคะ
อธิบายให้ชัดเจน ถ้าเอาน้ำกับน้ำเกลือที่อุณหภูมิเท่ากันมาแช่ไว้ในช่องแช่แข็งของตู้เย็นไปพร้อมๆกันนะคะ น้ำเกลือจะน้ำแข็งทีหลังตามคุณสมบัติของสารละลายโดยทั่วไป คือเมื่อเราเติมสารละลายสักอย่างลงในน้ำ
เช่น เกลือ น้ำตาลทราย ผงชูรส
จะทำให้สารละลายนั้นแข็งตัวได้ยากขึ้นค่ะ การที่น้ำเกลือแข็งตัวได้ยากนะคะพี่สุดารัตน์จะส่งผลดีคือน้ำแข็งในถังจะสามารถส่งความเย็นให้กับน้ำเกลือรอบๆได้ ถังเย็นลงได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องสะดุดไปกับการเปลี่ยนสถานะเป็นน้ำแข็ง น้ำเกลือในถังน้ำแข็งจึงมีอุณหภูมิต่ำกว่า 0 องศาเซลเซียสได้โดยที่ไม่แข็งตัว และสามารถดึงความร้อนจากน้ำเชื่อมออกมาได้ดีเลยค่ะ
นั่นแปลว่าจะใช้สารละลายอะไรก็ได้ใช่ไหมคะพี่กุลสตรี แต่เหตุผลหนึ่งที่ทำให้เกลือเป็นที่นิยมใช้นะคะ ก็เนื่องจากเกลือมีราคาถูกและหาได้ทั่วไปตามท้องตลาดนั่นเองค่ะ เรื่องน่าทดลองเกี่ยวกับไอติมหวานเย็นยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะพี่หฤทัย
ใช่แล้วค่ะ
เพราะหากลองเอาน้ำธรรมดาใส่แทนน้ำเชื่อมในช่วงทำความหวานเย็นนะคะ เราจะพบว่าน้ำธรรมดากลายเป็นน้ำแข็งได้ง่ายกว่าน้ำเชื่อมแน่นอน เรามาลองหาคำตอบจากพี่หฤทัยกันดูนะคะ ว่าเป็นเพราะอะไร
สาเหตุหลักนะคะ น้ำเชื่อมมีความเข้มข้นของสารละลายสูงกว่าน้ำธรรมดาทำให้จุดเยือกแข็งของน้ำเชื่อมต่ำกว่าน้ำธรรมดาค่ะ กล่าวคือนะคะ น้ำเชื่อมจะต้องใช้ความเย็นต่ำกว่าปกติเพื่อแข็งตัวค่ะ ในขณะที่น้ำธรรมดาแข็งตัวที่0 องศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ
ผลของจุดเยือกแข็งที่ต่ำลงนะคะ น้ำเชื่อมจะยังคงสภาพของเหลวได้ในช่วงอุณหภูมิที่น้ำธรรมดากลายเป็นน้ำแข็งแล้วค่ะ
ดังนั้นนะคะ เหตุผลที่น้ำธรรมดาแข็งตัวง่ายกว่าน้ำเชื่อมก็คือ น้ำธรรมดานะคะ จะมีจุดเยือกแข็งที่สูงกว่าน้ำเชื่อมนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นผลมาจากการที่น้ำเชื่อมมีสารละลายผสมอยู่ในปริมาณมากนั่นเองค่ะ
สรุปนะคะ เมื่อใส่เกลือลงในน้ำแล้วน้ำจะเย็นลง ไม่จริง
ไม่จริง